เหงื่อไหลไคลย้อยหยาดหยด สู้หมดเพื่อประชาผุดผ่อง อันเสโทรินไหลเจิ่งนอง สู้ทนเพื่อพ้องพี่น้องไทย ทนเหนื่อยทนต่อเมื่อยล้า อุตสาห์พยายามทำสดใส วิริยะอุตสาหะสลับไป เจ้าคุณพระทนได้เพื่อปวงชน หยาดเหงื่อหยดลงที่ใด ประชาชนยิ่งรับความร่มเย็น จากคุณสิริวิภาสุวรรณบุตรผู้ประพันธ์ เมื่อวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เดินทางไปบำเพ็ญกุศล ถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทานพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดป่าพระธาตุเขาน้อย อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี งานนี้เจ้าคุณพระงดงามมากนะคะ